รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน
พอวอสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ การศึกษาสมัยนี้มีทางเลือกหลากหลาย เด็กยุคนี้สามารถหาทางเลือกให้กับอนาคตตัวเองได้มากขึ้น หลายประเทศก็มีเน้นการศึกษาโดยเฉพาะทางมากขึ้น ประเทศไทยเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ที่มีหลักสูตรการเรียนทางเลือกนอกเหนือจากสายสามัญ นั่นคือหลักสูตรสายอาชีพ เพื่อตอบโจทย์คนที่ต้องการเรียนสายตรงโดยเฉพาะ สำหรับน้องๆที่กำลังตัดสินใจกับอนาคตตัวเอง ดังนั้นวันนี้รายการ EduGuide สี่จุดศูนย์ สรรสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับการเรียนสายอาชีพของวิทยาลัยเทคนิคชลบุรี แบบระบบทวิภาคีกันครับทวิภาคีแปลว่าสองฝ่าย ซึ่งหมายถึงสถานประกอบการและโรงเรียน เยาวชนที่เข้าร่วมฝึกอาชีพในโครงการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีนั้น จะมีสองสถานภาพในบุคคลเดียวกัน คือเป็นนักเรียนนักศึกษาในโรงเรียน และในขณะเดียวกันก็เป็นพนักงานฝึกอาชีพของสถานประกอบการ ด้วยการจัดอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี เป็นการจัดการศึกษาด้านอาชีพอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งการศึกษาในระบบนี้ผู้เรียนหรือผู้ฝึกหัดจะต้องเรียนรายวิชาสามัญ รายวิชาชีพพื้นฐาน โดยเรียนและฝึกปฏิบัติเบื้องต้นที่สถานศึกษา นอกจากนั้นสืบเนื่องจากรัฐบาลมีนโยบายในการผลิตและพัฒนากำลังคน โดยส่งเสริมการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีศักยภาพสูงสุด โดยเฉพาะนักศึกษาอาชีวะที่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ ให้มีสมรรถนะทักษะวิชาชีพตรงกับความต้องการของสถานประกอบการ ผ่านการจัดการศึกษาระบบทวิภาคี สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จึงได้มีการ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับบริษัทเอกชนชั้นนำของไทย เข้ากับวิทยาลัยเทคนิคและอาชีวะต่างๆ ซึ่งโครงการจัดการศึกษาระบบทวิภาคีนี้ เป็นช่องทางหนึ่งที่จะช่วยพัฒนาบุคลากร ให้มีประสิทธิภาพ และตอบโจทย์ความต้องการของบริษัทได้มากขึ้น
ที่มาที่ไปของการร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู ครับกับบริษัทเอกชนของวิทยาลัยเทคนิคชลบุรีแห่งนี้ครับเรามีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
ตามนโยบายของสำนักงานกรรมการการอาชีวศึกษานะครับได้กำหนดให้สถานศึกษาต่างๆต้องแสวงหาความร่วมมือเพื่อมาร่วมการจัดการเรียนการสอนโชคดีที่จังหวัดชลบุรีเองเนี่ยเป็นแหล่งศูนย์กลางของนิคมอุตสาหกรรมต่างๆมากมายเราได้ partner ที่ดีหลายๆ partner ครับรวมถึงนโยบายล่าสุดในเรื่องของการให้บริษัทชั้นนำทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเน้นย้ำให้มีความร่วมมือระหว่างบริษัทชั้นนำกับสถานศึกษาในการพัฒนาและยกระดับผู้เรียนเพื่อตอบโจทย์ให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานที่ชัดเจนก็คือบริษัท ที เค เค คุณกัลยาณีคงสมจิตเองเนี่ยเป็น owner ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องการจัดการศึกษา ทาง ที เค เค มี partner หลาย ๆ เจ้ามาก ยกตัวอย่างเช่น ทางด้านนาชิ ก็กำลังจะมาร่วมมือในการผลิตพัฒนากำลังคนของทางด้านช่างเชื่อมอุตสาหกรรม เราจะเห็นช่างเชื่อมที่เราต้องใช้ทักษะ พวกนั้นยังอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเราจะยกระดับด้วยการที่นักเรียนนักศึกษาของช่างเชื่อมเอง จะต้องควบคุมหุ่นยนต์เพื่อใช้ในงานเชื่อม ตอนนี้อยู่ระหว่างประสานการติดตั้ง พัฒนาห้องปฏิบัติการให้ดูทันสมัย เพื่อดึงดูดผู้เรียน ส่วนอีกโปรเจกต์หนึ่งที่วันนี้เรากำลังเริ่มพูดคุย จะสังเกตได้ว่าเดิมเราเป็นเมืองอุตสาหกรรมในการผลิตและประกอบรถยนต์ ตอนนี้เราก็ได้ร่วมมือจาก partner ของ ที เค เค จากบริษัทเกโคซึ่งมีความเชี่ยวชาญทางด้านของไหล ก็จะมาพัฒนาร่วมกันในเรื่องของห้องอบพ่นสี ซึ่งองค์ความรู้เหล่านี้จากภาคอุตสาหกรรมชั้นนำทั้งในประเทศและต่างประเทศ จะช่วยยกระดับคุณภาพนักเรียนอาชีวศึกษาของเราครับ
ทั้งนี้ จากที่ประชุมของคณะกรรมการด้านการพัฒนาบุคลากรและการศึกษา อี อี ซี เอช ดี ซี ซึ่งจัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อขับเคลื่อนแนวทางการผลิตบุคลากรตอบสนองความต้องการของ เท็น เอช Curve ได้กำหนดให้วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี เป็นหนึ่งในสถาบันการศึกษาที่มาเป็นแกนนำในการพัฒนาบุคลากรด้านระบบรางและรถไฟความเร็วสูง ป้อนภาคอุตสาหกรรม ที่คาดว่าจะมีบทบาทอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนโครงการ อี อี ซี
แล้วรู้สึกว่าวิทยาลัยแห่งนี้ครับมีการพัฒนาหลักสูตร ตัวที่พัฒนาหลักสูตรนั้นคือหลักสูตรไหนครับที่กำลังจะมีในอนาคต
ตอนนี้นอกจากรถไฟความเร็วสูงเนี่ยเราก็ร่วมมือกับสถานประกอบการในหลาย ๆ แห่ง
อ่าฮะ
ในพื้นที่ อี ซี ยกตัวอย่างเช่น บริษัทพลังงานบริสุทธิ์นะครับรวมถึง Double P Land ซึ่งมีบริษัทที่อยู่ภายใน เช่น บริษัทอมิตา ซึ่งผลิตทาง อี เอ เนี่ยจะผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารวมถึงเรื่องของเรือไฟฟ้า
ครับ
รถบัสโดยสารไฟฟ้า สังเกตว่าทุกอย่างจะเป็นยานยนต์สมัยใหม่ ซึ่งทาง อี เอ เองได้สนับสนุนยานยนต์ไฟฟ้ามาใช้สำหรับการฝึก นอกจากนี้บริษัทอมิตาซึ่งมีความเชี่ยวชาญทางด้านแบตเตอรี่ลิเธียมระดับต้นๆของโลก ก็ร่วมมือกับคุณครูของเรานะครับ พัฒนาองค์ความรู้แหล่งความรู้ให้เท่าทันกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปตอนนี้ในหลักสูตรที่เรามีสาขายานยนต์สมัยใหม่ ก็เป็นความโชคดีของนักเรียนนักศึกษานะครับ ที่ตอนนี้เราพัฒนาหลักสูตรใกล้สำเร็จละ รอการทดลองการใช้งาน และก็ประเมินประสิทธิภาพ ภายหลังเราก็จะสามารถใช้สอนและเผยแพร่ร่วมกันเพื่อให้สถานศึกษาอื่นๆได้ใช้ นอกจากนี้รวมถึงเครื่องมืออุปกรณ์บางอย่างนี่สถานประกอบการมาลงทุนให้นะครับ ด้วยความเชี่ยวชาญและด้วยความตระหนักรับผิดชอบร่วมกับเราในการผลิตพัฒนากำลังคนป้อนเข้าสู่ตลาดแรงงานครับ
เดี๋ยวเรามาคุยกับบริษัทเอกชนกันบ้างนะครับ ถึงแนวคิดที่เข้ามาร่วมมือกับวิทยาลัยเทคนิค ในเรื่องของการลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกันที่ผลักดันให้นักเรียนนักศึกษาครับ เข้าไปฝึกประสบการณ์หรือหาประสบการณ์ในสถานที่จริง อันนี้เรามีแนวคิดอย่างไรถึง จะนำเด็กเข้าไปฝึกที่โรงงานครับ
ธุรกิจของที่บริษัทอะค่ะทำในเรื่องของระบบอัตโนมัติอุตสาหกรรม ระบบ automation และระบบหุ่นยนต์เป็นหลักนะคะ หลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่าในเรื่องของการที่นำหุ่นยนต์เข้ามามีระบบ automation เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการลดคนงาน เป็นเรื่องของการที่จะนำหุ่นยนต์มาแทนที่คน แต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นเรื่องของคนล้วนๆ สิ่งที่เราได้เห็นก็คือในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยก็คือความต้องการของกำลังคนในด้านของผู้เชี่ยวชาญแรงงานจริงๆเนี่ยยังขาดแคลนอยู่อีกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้เขียนโปรแกรมหุ่นยนต์ ผู้ประกอบหุ่นยนต์นะคะ สิ่งที่เราได้เห็นก็คือว่าเราเนี่ยในฐานะที่เป็นคอขวดอยู่ตรงกลางเนี่ยเราอยากจะมีส่วนร่วมในการที่จะพัฒนาหรือว่าเรียกว่า reskill upskill ของเจ้าหน้าที่ของพนักงานทั้งหมดเนี่ยที่เป็น skill ระดับสูงของ engineer ให้มากขึ้นค่ะ เราก็เลยมีไอเดียเกิดขึ้นว่าเราต้องการที่เข้ามาสู่ต้นน้ำจริงๆ ก็คือในภาคสถาบันการศึกษาแล้วก็มาช่วยในเรื่องนี้ค่ะ
นักศึกษาเข้าไปฝึกงานที่นี่ครับ ค่าตอบแทนเขาได้ไหมในช่วงนี้ หรือว่าเขาได้ในเรื่องของประสบการณ์อย่างเดียว
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าได้ทั้งสองอย่างเลยก็คือเราเนี่ยมีค่าแรงให้นะคะมีค่าแรงขั้นต่ำให้ แล้วก็เราก็ยังดูแลในเรื่องของที่พักแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็คือเราจะมีพี่เลี้ยงนะคะเราเชื่อว่าการที่จะเก่งเนี่ยจะต้องเก่งจากการที่ลอกเลียนแบบกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีพี่เลี้ยงที่คอยดูแล แล้วก็คอยช่วยเหลือตรงนี้ ก็คือเกิดจากพี่ๆ engineer พี่ๆวิศวกร พี่ๆโปรแกรมเมอร์ของที่บริษัท แล้วก็ทำงานจริง เพราะนั้นเนี่ยนักศึกษาจะได้ทั้งประสบการณ์ และก็ได้ทั้งค่าแรงค่าจ้างด้วยค่ะ
ช่วงหน้าเราจะมาเรียนรู้กันต่อว่าเมื่อเราจะต้องลงฝึกงานจริง เราควรต้องเตรียมตัวอย่างไร และจะได้เจอกับประสบการณ์แบบไหนกันบ้าง กับการเรียนสายวิชาชีพแบบนี้ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันต่อครับ
ในเวลาที่วิกฤตที่สุด
รายงานจากสกลนคร ตอนนี้สถานการณ์วิกฤตมากเลยครับระดับน้ำสูงขึ้นเร็วมาก
ผมจะไปสกลนคร บริษัทประกันภัยอย่างเรา ต้องทำอะไร
ทำแบบนี้มันผิดกฎถึงขั้นไล่ออกเลยนะคะ
อะไรคือสิ่งที่ถูก อะไรคือสิ่งที่ผิด
เอกสารผมไปกับน้ำหมด ผมจะทำยังไงได้บ้างครับ
ไม่เป็นไรครับลุง เพื่อทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ผมเข้าใจ
ทิพยประกันภัย กล้าทำด้วยใจเพื่อคุณ
ถ้าจะเลือกหนังสือและสื่อการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ เพื่อมอบให้กับนักเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต่อผู้เรียน ครู อาจารย์ ผู้ปกครอง และประเทศชาติ ต้องเลือกจากอะไร นวัตกรรมของพอวที่พัฒนามาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน เนื้อหาครบถ้วน ตรงตามหลักสูตร รูปเล่มสวยงาม รูปแบบการเรียนรู้ล้วนทันสมัย เป็นอันดับแถวหน้าของประเทศ โดยเฉพาะการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning จี แพท ไฟว์ Step กระบวนการเรียนรู้ ห้า ประการ ประกอบไปด้วย การตั้งคำถาม การแสวงหาสารสนเทศ การสร้างความรู้ การสื่อสาร และการตอบแทนสังคม พอว มีทุกอย่างที่คุณต้องการ พอว พัฒนากระบวนการเรียนรู้ ครบอย่างเป็นระบบ หนังสือของพอว ได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นแบบเรียนในสถานศึกษา
ที่โรงงานแห่งนี้ครับเมื่อน้องได้มาลงมือปฏิบัติทำงานจริงนะครับก็จะมีพี่เลี้ยงคอยดูแลแล้วรวมถึงนะครับการให้ประสบการณ์หรือการสอนงานต่างๆนั่นเองนะครับในที่นี้ครับการที่น้องมาฝึกงานที่นี่น้องจะได้ลงมือทำอะไรบ้างครับ
เบื้องต้นที่เข้ามาก่อนอ่ะเราต้องถามน้องกันว่าน้องเรียนสายไหนมาก่อนแต่โดยเบื้องต้นเคสนี้น้องเรียนแมคคาทรอนิกมาเราก็จะปูพื้นในส่วนไฟฟ้าอุปกรณ์เช่นอุปกรณ์ control พวก พี แอล ซี ลงลึกถึงอุปกรณ์และ device ต่างๆว่ามันทำงานยังไงมันเอาไปใช้งานอะไร
ดังนั้นครับ skill ที่น้องเรียนมาจากวิทยาลัยกลับมาทำงานจริงเป็นอย่างไรกันบ้าง
ถ้าเทียบกับจากที่เรียนมาก็มีส่วนพื้นฐานมาบ้าง
อือฮึ
พอจะคุยคุยกันรู้เรื่องขึ้นมาหน่อยดีกว่าไม่มีพื้นใช่ไหมครับแล้วก็มาต่อยอดใน up ในสเกลที่สูงขึ้น
การที่เราต้องมาดูแลน้องๆครับในส่วนที่เราจะต้องดูแลนั่นคือดูแลอะไรบ้าง
ก่อนอื่นเราปรับพื้นกันใหม่ก่อนนี้พอเรามาปรับพื้นปุ๊บเนี่ยเราจะลงว่าน้องต้องทำจุดนี้จุดนี้สมมติว่าทำงานโปรเจกต์หนึ่งอย่างนี้เราต้องทำอะไรบ้างเบื้องต้นพื้นฐานต้องหาอะไรบ้างหาข้อมูลการทำงานเป้าหมายเพื่อจะหาอุปกรณ์หรืออะไรเพื่อให้เกิดโปรเจกต์นั้นขึ้นมา
ครับ ลองยกตัวอย่างสักหนึ่งโปรเจกต์ได้ไหมครับสมมุติว่าเป็นโปรเจกต์ตัวนี้ที่เราเห็นอยู่ทางด้านหน้านี้ดังนั้นน้องที่มาลงฝึกงานจริงหรือว่าทำงานจริงนั้นจะต้องทำอะไรบ้าง
ถ้าอย่างโปรเจกต์นี้นะครับเป้าหมายก็คือว่าโปรเจกต์นี้จะเป็นรถ เอ จี วี เสิร์ฟพวกยาพวกอาหาร
ครับ
นั่นคือเป้าหมายที่ที่ที่ขีดมาทีนี้หลังจากนั้นเราก็ต้องมาดูว่าการจะทำให้มันเสิร์ฟเองหรืออะไรเองเนี่ยเราต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับอย่างนี้เป็นรถ เอ จี วี ที่วิ่งตามเส้นแม่เหล็กเราก็ต้องจะมีเส้นวิ่งให้มันว่า สมมุติว่าผู้ป่วยมีห้องผู้ป่วย สี่ห้า ห้อง ก็จะบอกว่าอย่างตัวนี้ก็จะมี สี่ ห้องใช่ไหมครับ ห้องที่ หนึ่ง ผู้ป่วยก็จะรับยาช่องนี้ช่องนี้ แล้วก็จะมีสแกนบาร์โค้ดระบุยืนยันตัวบุคคลว่าถูกตัวหรือเปล่าเวลาเอายาช่องไหนช่องไหนอะไรมานี้ครับ
งานสายนี้จะทำให้เรานั้นมีรายได้ที่สูงไหมกับการที่เราจะเลี้ยงชีวิตในอนาคต
ในส่วนตัวผมว่าก็มีสูงนะครับมันมองสูงไม่สูงมันอยู่ที่โปรเจกต์ของงาน แล้วก็มูลค่าว่าไองานโปรเจกต์เนี้ยมันไป ลดสมมุติเป็นเครื่องจักรครับไปลดคนแล้วก็เพิ่มรายได้ได้มากเท่าไหร่ ถ้ามันมีประโยชน์เยอะแล้วก็ลดคนได้เยอะแล้วเพิ่มเพิ่ม product ได้มากเนี้ยมันก็มีมูลค่ามากที่เราจะได้กลับมา
ความร่วมมือระหว่าง พี เค เค กับทางวิทยาลัยเนี่ยผมที่เป็นหัวหน้า engineer เนี่ยดูแลแผนกงานพ่นสีกับแผนกงาน หยอดกาวครับของอุตสาหกรรมรถยนต์อยู่ แม้ว่าตอนขณะนี้เนี่ยรถยนต์กำลังเปลี่ยนผ่านจากการใช้เครื่องยนต์ไปสู่ อี วี ใช้ไฟฟ้าแต่แต่งานสองประเภทนี้ก็ยังมีอยู่ในอุตสาหกรรมรถยนต์แล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ตัวงานประเภทนี้จริงๆเนี่ยถ้าน้องๆได้มาสัมผัสกับงานตรงนี้เนี่ยน้องก็จะมีความรู้สามารถนำออกไปใช้งานได้ ตัวผมที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้ผู้เล่น หรือผู้รับเหมาที่มาเกี่ยวกับงานเดินท่อหรืองานติดตั้งอุปกรณ์งานพ่นสีงานหยอดกาวเนี่ยค่อนข้างจะน้อยครับผู้เล่นใหม่ๆที่จะเข้ามาในอุตสาหกรรมเนี่ยไม่ค่อยมีเนื่องจากความรู้จะค่อนข้างจำกัดความรู้ทั้งการเลือกอุปกรณ์ความรู้ทั้งการเรื่องอาการเดินท่อชิ้นงานอะไรพวกนี้นะครับทางผมก็มีความยินดีที่จะแบ่งปันความรู้ตรงนี้กับทางน้องๆให้น้องๆสามารถหนึ่งออกแบบเลือกอุปกรณ์ได้ออกแบบขนาดท่อได้เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยเราก็ลองมาร่วมมือกันนะครับ
การที่เราได้ลงสถานที่จริง สู่การปฏิบัติจริงนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในเรื่องของการหาประสบการณ์จริง หรือลงพื้นที่จริง เรามาทำอะไรบ้าง
ถ้าในส่วนของงานที่เราได้ทำจริงนะคะ เราก็ได้สิ่งที่เราไม่ได้รู้จากวิทยาลัย อะไรที่เราเรียนในวิทยาลัย บางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ได้เจอในโรงงานที่เราอาจจะทำอะค่ะ
อือฮึ
ก็คือเราได้เหมือน up level ที่ว่าเราเรียนอยู่ที่วิทยาลัย เราทำงานอยู่ที่โรงงาน มันเป็นยังไง ได้ประสบการณ์แบบไหน ได้ชีวิตยังไงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วที่โรงงานแห่งนี้ครับทำอะไร
เอ่อสำหรับบริษัท เค เอส ไอ Solution นะคะ ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับออกแบบโปรเจกต์เกี่ยวกับเครื่องจักรแล้วก็ระบบอัตโนมัติประมาณนี้ค่ะ
แล้วในสิ่งที่เราได้มาทำที่นี่ครับ เราฝึกในส่วนไหนและทำอะไรบ้าง
อันที่หนูได้ทำในบริษัทนะคะ จะเป็นเป็นเด็กฝึกงานสำหรับโปรแกรมเมอร์ค่ะ พี่ๆก็จะสอนเกี่ยวกับโปรแกรมเมอร์ เขียนข้อมูล คีย์ข้อมูล แล้วก็ออกแบบพวกโปรแกรมเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
เราได้อะไรบ้างที่เรามาทำที่นี่
ก็คือแบบได้โปรแกรมที่ เราไม่เคยเห็นไม่เคยจับไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีเยอะขึ้นเหมือนแบบว่าเราได้ส่วนนั้นอะมากกว่าที่เราได้เรียนพอเราได้เรียนส่วนเนี้ยค่ะเราสามารถเอาไปช่วยน้องบอกต่อน้องได้ว่าเออพี่จบตรงนี้มานะน้องอะสามารถปรึกษากับพี่ได้พี่สามารถช่วยน้องได้พอมันถึงตรงเนี้ยค่ะน้องก็จะแบบมีความมั่นใจที่คิดอยากจะเรียน แล้วก็สามารถแบบว่ามั่นใจที่อยากออกฝึกงานข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าฝึกที่วิทยาลัยเนี่ยค่ะมันก็จะได้แค่แบบพื้นฐานของตรงนั้นแต่ถ้าหากว่าได้ออกมาข้างนอกน้องก็จะได้เห็นแบบตื่นตาตื่นใจเห็นในสิ่งที่น้องไม่เห็นสิ่งที่น้องไม่เคยได้เรียนรู้อย่างเงี้ยค่ะมาเจอตรงนี้น้องจะรู้ว่ามันโอเคมากค่ะ
ในขณะนี้สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา มีความพร้อมอย่างยิ่งที่จะร่วมผลิตกำลังคนเพื่อรองรับภาคอุตสาหกรรม ภาคการเกษตร และภาคบริการ และรองรับการขยายงานของภาคธุรกิจ ร่วมกันสนับสนุนการดำเนินการปรับปรุง ยกระดับคุณภาพการศึกษาอาชีวศึกษาตามแนวทางของภาครัฐ ตลอดจนร่วมพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรการเรียนการสอนให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของข้อตกลงความร่วมมือและพัฒนาครู ครูฝึก และบุคลากรทางด้านการศึกษา เพื่อเป็นการเพิ่มทักษะวิชาชีพให้แก่นักเรียนนักศึกษา โดยการฝึกงานตามหลักสูตรและฝึกปฏิบัติจริง และเป็นสถานศึกษาที่มีความร่วมมือกับภาคเอกชน จะมุ่งเน้นให้เกิดการยกระดับคุณภาพวิชาชีพ อาชีวศึกษาในรูปแบบทวิภาคี โดยวิธีการที่หลากหลายผลิตและพัฒนากำลังให้สอดคล้องตามความต้องการของภาคอุตสาหกรรม และขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศและพัฒนาอาชีวศึกษาให้มีความเป็นเลิศ รวมทั้งการยกระดับการศึกษาอาชีวศึกษาให้มีความเป็นสากลให้ได้ในอนาคตอันใกล้นี้ วันนี้รายการ EduGuide สี่จุดศูนย์ สรรสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว พบกับรายการของเราได้ใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
How to ปฏิรูปการศึกษาไทย
ประเทศที่พัฒนาแล้วเขากำหนดไว้แล้วว่าการจัดการศึกษานั้น จัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนนั้น เป็นการสอนวิธีเรียนรู้ให้กับเด็กแต่ไม่ใช่สอนให้เด็กจำเนื้อหา เนื้อหาจะต้องไปถูกออกแบบให้มันเป็นวิธีเรียนรู้ก่อนเนื้อหาใดสาระใด ที่เกี่ยวข้องกับความถนัดของเด็กด้านใดก็ไปออกแบบวิธีเรียนรู้ที่เป็นแนวทางเหมือนกันในการสร้างความรู้ เพราะเด็กเก่งด้านไหนก็เริ่มที่ด้านนั้นเมื่อค้นพบวิธีสร้างความรู้ได้แล้วก็เอาวิธีสร้างความรู้นั้นไปเรียนรู้ในด้านอื่นๆที่ตนเองไม่ถนัดก็สามารถสร้างความเข้าใจได้ สร้างเป็นความรู้ได้ด้วยตนเองได้เด็กก็จะเก่งได้ทุกด้านเมื่อเป้าหมายนักเรียนเนี่ยพลิกโฉมการศึกษาไปอย่างนี้ แล้วครูเลยจะจะทำอย่างไร ครูจึงต้องมีความเข้าใจมากๆและมีทักษะในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ใช้กระบวนการ จี แพส ไฟว์ Step ซึ่งเป็นนกลไกในการให้ผู้เรียนสร้างความรู้เอง การวัดและประเมินผลครูก็ต้องเข้าใจ จะต้องวัดและประเมินผลเพื่อการพัฒนาผู้เรียนเท่านั้น แต่ไม่ใช่วัดเพื่อผลการสอบ วัดเพียงเด็กได้คะแนนมา แล้วเอาคะแนนมาตัดสินเลย และเด็กทุกอย่างเรียนเหมือนกันหมด เริ่มต้นเหมือนกันหมด ด้วยการนั่งดูและนั่งฟังการอธิบาย การบรรยาย การนำเสนอ การสาธิตของครู อันนี้คือการเรียนรู้แบบ passive learning ล้วนๆจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้บรรลุเป้าหมาย ด้วยการพลิกโฉมการศึกษาของชาติ จะต้องเปลี่ยนวิธีการเท่านั้นเองนะซึ่งไม่ใช่เรื่องยาก และผมเองเชื่อว่า ครูจำนวนมาก มีความสามารถครับ เพียงแต่ว่าทำอย่างไรเราไปสร้างความเข้าใจให้ครูเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องเหล่านี้เนี่ยให้แตกฉาน ทะลุปรุโปร่งทำอย่างไรให้สร้างเครื่องมือไปช่วยครู แล้วเชื่อมั่นว่าครูไทยไปได้แน่นอน
EduGuide สี่จุดศูนย์ ท่องโลกการศึกษาแบบจับต้องได้